พระบัญญัติในคำอุปมาของพระเยซูนะครับไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์แต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ ประพฤติตามพระทัยพระบิดานะครับ เมื่อถึงวันนั้นคนเป็นอันมากจะมาร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ได้พยากรณ์ในนามพระองค์และได้ขับผีออกในนามพระองค์และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นอันมากในนามของพระองค์มิใช่หรือเมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่เขาว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยเจ้าผู้กระทำความชั่ว จงไปเสียพ้นจากหน้าเราคำว่าผู้กระทำความชั่วนะครับในรากศัพท์หมายถึง ผู้กระทำการขัดขวางต่อคำสอนของพระเจ้าต่อโทราหรือธรรมบัญญัติของพระเจ้านี่เองใครขัดขวางเรียกว่าผู้กระทำการชั่วอาจจะมีความเชื่อมากมายและเคยทำการอัศจรรย์มากมายแต่ขัดขวางธรรมบัญญัติของพระเจ้า ก็คือพระองค์ไม่รู้จักเราไม่รู้จักเจ้า เจ้าผู้กระทำความชั่วผู้ขัดขวางโทราฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญา สร้างเรือนของตนไว้บนศิลาศิลาหมายถึงพระบัญญัติพระเจ้านะครับพระเจ้าพระบัญญัติพระเจ้าเขียนบนศิลายิวเรียกศิลาว่าสื่อถึงพระบัญญัติพระเจ้าฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็ปะทะเรือนนั้นแต่เรือนนั้นไม่พังทลายลงเพราะรากตั้งอยู่บนศิลาหรือพระบัญญัติพระเจ้า แต่ผู้คนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเขาก็เปรียบเหมือนผู้ที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็ปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่งนักยิ่งใหญ่ครับชีวิตพังเพราะ เราไม่รู้จักเจ้า และจงเข้าสนิทในเราถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทในเราและถ้อยคำของเราหรือโทราของเราคำสอนของเราพระบัญญัติของเราฝังอยู่ในท่านท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาท่านก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราได้ทรงรับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมากท่านจึงเป็นสาวกของเราพระบิดาทรงรักเราฉันใดเราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้นจงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา คีย์ก็คือจงเข้าสนิทนะเอาถ้อยคำของพระองค์เอาโทราของพระองค์บัญญัติของพระองค์ฝังอยู่ข้อสิบบอกว่าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเรา ตามถ้อยคำของเรานั้นน่ะ ท่านก็ยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดาเรา และยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ เข้าสนิทและฝังพระบัญญัติของพระองค์เข้ามาในชีวิตนะครับนี่คือเรื่องจำเป็นของคนที่ต้องการการเกิดผลเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสอง อาณาจักรสวรรค์เปรียบเสมือนกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งได้จัดเตรียมพิธีอภิเษกสำหรับโอรสของท่านคืองานแต่งของพระคริสต์กับเยรูซาเล็มนะครับเจ้าสาวของพระองค์โลกกับสวรรค์จะมาบรรจบกันเป็นกายเดียวกันในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับเยรูซาเล็มจึงเป็นเจ้าสาวข้าพเจ้าคือยอห์นได้เห็นเมืองบริสุทธิ์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่เลื่อนลอยลงมาจากพระเจ้าและจากสวรรค์กรุงนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเป็นเหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวสำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากสวรรค์ว่าดูเถิดพลับพลาของพระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์แล้วพระองค์จะทรงสถิตกับเขาเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา งานเลี้ยงสมรสตามคำอุปมานี้จึงมีความหมายถึงการเข้าสู่เยรูซาเล็มใหม่ ร่วมฉลองยินดีกับงานแต่งงานของพระคริสต์นะครับ แล้วใช้พวกผู้รับใช้ไปตามผู้ที่รับเชิญในงานอภิเษกนั้นแต่เขาไม่ใคร่จะมาผู้รับเชิญหมายถึงคนอิสราเอลคนยิวประชากรในพระสัญญาพระเจ้าแต่ไม่มีใครใคร่จะมาแต่ครั้นกษัตริย์องค์นั้นได้ยินแล้วท่านก็พิโรธจึงสั่งให้ยกกองทหารไปปราบปรามฆ่าผู้คนเหล่านั้นและเผาเมืองเขาเสียอันนี้ก็คือเยรูซาเล็มถูกเผาในคศเจ็ดสิบนะครับเป็นคำพยากรณ์พระเยซูและท่านจึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ของท่านว่างานสมรสก็พร้อมแล้วแต่ผู้รับเชิญนั้นยังไม่สมกับงาน จงออกไปตามทางหลวงพบใครก็เชิญมางานนี้พวกผู้รับใช้จึงออกไปเชิญคนทั้งปวงตามทางหลวงแล้วแต่จะพบให้มาทั้งดีและชั่วจนห้องโถงอภิเษกนั้นเต็มไปด้วยแขกนี่คือการเชิญชนต่างชาติเข้ามาสู่งานเลี้ยงในอาณาจักรพระเจ้าแต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นทอดพระเนตรแขกก็เห็นผู้หนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานท่านจึงรับสั่งถามว่าสหายเอ๋ยเหตุไฉนท่านจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานสมรสผู้นั้นก็นิ่งอยู่พูดไม่ออกกษัตริย์จึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ว่าจงมัดมือมัดเท้าคนนี้เอาไปทิ้งเสียที่มืดภายนอกที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ด้วยว่าผู้รับเชิญก็มากแต่ผู้เลือกสรรก็น้อย เป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดสำหรับทุกคนนะครับผู้เลือกสรรนั้นน้อยกว่าผู้รับเชิญ สมมติว่าผู้ที่รับเชิญมาคือสิบคนผู้หญิงที่ถือตะเกียงมารอเจ้าบ่าวนะครับสิบคนได้เข้าไปห้าคนใช่ไหมครับอีกห้าคนเนี่ยไม่มีน้ำมันในตะเกียงก็ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งได้ไปต่ออีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ไปต่ออันนี้เรียกว่าครึ่งหนึ่งแต่ในตอนนี้บอกว่าผู้รับเชิญมากแต่ผู้เลือกสรรน้อยน้อยก็คือไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งหมายถึงว่าน้อยกว่าสี่คนลงไป น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาผู้ที่จะรอด แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือพวกเขาเนี่ยทุกคนมาด้วยความเชื่อเพราะเขาไม่มีบัตรเขามาด้วยความเชื่อทั้งนั้นแต่ขาดเสื้อสำหรับงานเสื้อสำหรับงานคืออะไรนี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเสื้อสำหรับงานถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเข้าใจทันทีว่าเสื้อสำหรับงานคือเสื้อแห่งความชอบธรรม อิสยาห์บทที่หก สิบเอ็ดก็บอกว่า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์จิตใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยเครื่องประดับและอย่างเจ้าสาวตกแต่งด้วยเพชรนิลจินดานี่คือเสื้อแห่งความชอบธรรม เสื้อสำหรับงานคุณจะใส่เสื้อขาดขาดไปงานพระเจ้าไม่ได้ คุณต้องใส่เสื้อสำหรับงานที่ประดับ เสื้อแห่งความรอดเสื้อแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า ในวิวรณ์บทที่สามข้อห้าบอกว่าผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะได้สวมเสื้อสีขาว และเราจะไม่ลบชื่อผู้นั้นออกจากหนังสือแห่งชีวิตแต่เราจะรับรองชื่อผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราและต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ ในบทที่เจ็ดข้อเก้านะครับบอกว่าต่อจากนั้นมาข้าพเจ้าก็มองดูและดูเถิดคนมากมายถ้ามีผู้ใดจะนับประมาณไม่ได้เลยมาจากทุกชาติทุกตระกูลทุกภาษาและคนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาวถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่งและต่อหน้าพระเมษโปดกคำถามคือ อะไรคือความชอบธรรมที่ว่าเพราะเป็นเสื้อแห่งความชอบธรรมเป็นเสื้อที่อิสราเอลที่ถูกรับเชิญมาน่ะมีอยู่แล้วแต่คนต่างชาติไม่มีความชอบธรรมโดยความเชื่อนำคนต่างชาติเข้ามางานเลี้ยงแต่ความชอบธรรมในการประพฤตินั้นยังไม่ผ่าน ท่านเป็นคนต่างชาติอาจบอกว่าพระคริสต์เป็นเสื้อให้ท่านแล้ว ย่อมไม่ใช่เพราะเสื้อนี้อิสราเอลผู้มีเสื้อสำหรับงานนั้นนะครับแต่คนต่างชาติที่เข้ามาด้วยความเชื่อไม่มีเสื้อสำหรับงานนั้น อะไรที่อิสราเอลมีแต่เราไม่มี อิสราเอลรักษาบัญญัติพระเจ้ารักษาพระสัญญาพระเจ้าขณะที่คนต่างชาติมาด้วยความเชื่อเดินเข้าสู่งานไม่ได้รักษาพระสัญญาหรือพระบัญญัติพระเจ้า ความเชื่อคืออย่างเดียวที่ท่านมาได้ แต่ท่านอยู่ไม่ได้ ทรงเรียกท่านมาและทรงละท่านถ้าท่านไม่พร้อมที่จะเดินในพระสัญญาพระเจ้าเดินในบทบัญญัติของพระองค์เหมือนหญิงห้าคนนั้นที่มีตะเกียงไม่มีน้ำมันหรือข้าวละมานที่ถูกโยนออกไปมีคนที่ไม่ได้ไปต่อมีการทรงเรียกและทรงละความรอดจึงไม่ได้มาด้วยความเชื่อที่คุณพยายามด้วยตัวเองอย่างเดียวว่าคุณเชื่อคุณจะเดินเข้าไปในงานแต่ความรอดต้องมาโดยพระสัญญาและรักษาพระสัญญาให้ครบทุกสิ่งที่เปิดเผยในพระราชบัญญัติของพระเจ้าเป็นพระสัญญาและเป็นเสื้อคลุมสำหรับงานให้ท่านวิวรณ์บทที่สิบหกข้อสิบห้าบอกว่าดูเถิดเราจะมาเหมือนขโมย ผู้ที่เฝ้าระวังให้ดีและรักษาเสื้อผ้าของตนจะเป็นสุขเกิดว่าผู้นั้นจะเดินเปลือยกายและคนทั้งหลายจะเห็นความน่าละอายของเขารักษาเสื้อของตนคือรักษาความชอบธรรมของตนเอาไว้ เมื่อพระองค์มาพระองค์จะได้รับไปไงเสื้อคือความชอบธรรม ของพวกเขานะครับ รักษาพระบัญญัติและพันธสัญญาของพระเจ้านี่คือเสื้อแห่งความชอบธรรม ที่ชาวอิสราเอลเขามีแต่ท่านยังไม่มีท่านมีแต่ความเชื่อที่เข้าไปคนยิวไม่มีความเชื่อที่จะไป แต่มีเสื้อสำหรับงานนะครับ จงรักษาเสื้อนั้นให้ดีให้คุมกายของท่านไว้เสมอ เพื่อคนทั้งหลายจะไม่เห็นความน่าละอายของเขานะครับ
עוזי וזמרת יה, ויהי לי לישועה, אלוהי אבי, נרומם אותך.
על כל הניסים.